ฟักทอง นมสด เปิดผ้าอบเจออะไรจ๊ะ เจออะไรจ๊ะ เจอฟักทองค่ะ <laughs> นะครับ ต้มหรือนึ่งฟักทองให้สุกก่อน แล้วก็ ใส่น้ำตาลทราย เคี่ยวสักพักหนึ่ง พอน้ำตาลทรายละลายนัวดีแล้วก็ เทนมสดลงไป พอไม่ต้องให้เดือดพล่าน แค่พออุ่นๆร้อนๆ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็ ลดน้ำตาล ไม่ต้องใส่น้ำตาล เนาะ จะใส่ได้ก็ปรับไป แต่ฟักทองก็หวานนัวอยู่แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ